เป็นวุ้นวุ้นทุเรียนค่ะ
วุ้นทุเรียน
อันนี้ก็คือมันไม่ค่อยมีใครทำนะคะวุ้นทุเรียนเพราะหนึ่งทุเรียนมันแพง แต่นี่จะทำให้พี่ยาชิม
อ่า
สงสัยพี่ยาอยากกินวุ้นทุเรียนก็เลยจะลองทำดูว่ามันจะปังไหมหอมนะเนี่ย
หอมมากหอมมาก
โอ้สิบบาทนี่
วุ้นทุเรียนหมอนทอง
เออดีอ่ะดีอ่ะ นี่ อืม ดีมาก
เป็นไงครับมันมีความไหมครับ
ครั้งแรกที่ทำครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ครับ
จะลองดูนะ
น้ำกี่กรัมไอ้กี่ลิตรนะ
ประมาณครึ่งลิตรค่ะ
น้ำครึ่งลิตร
เหมือนเดิมเลยจ้ะ
ผงวุ้น
ให้ละลายเลยให้มันแตก
อ่า ผงวุ้นเท่าไหร่กี่กี่กรัมนะ
ผงวุ้น ห้าห้าสิบกรัมค่ะเหมือนเดิม
ห้าสิบกรัมเหมือนเดิม
สูตรเดิม
อ่า
อืมอย่าให้ผงวุ้นมันเกาะกันนะคะ
อ่า
แต่มันไม่ละลายแต่เราไม่ให้ผงวุ้นมันเกาะกันถ้าเกาะกันเรียบร้อยเลยไปกันทั้งแก๊งเลย
ครับ
โอเคต่อวุ้น
ทุเรียนเหรอ
อ่าทุเรียนครับ
ต่อวุ้นทุเรียนจ้ะ
อ่าวุ้นทุเรียน
ต่อไป ลงหม้อเลยนะพี่ตุ๊ก
อ่าครับ
ลงหม้อเลยเพราะตัวนี้เราไม่ต้องใส่ใบเตยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดับกลิ่นทุเรียนถ้าเราใส่ใบเตยปุ๊บนี่กลิ่นทุเรียนจะไม่มีมันจะมีแต่กลิ่นใบเตยอ่าน้ำตัวนี้ต้องคนน้ำไม่ต้องเดือดเยอะเกินไปนี่นะใส่ไปเลย
น้ำเกือบเดือด
ใส่ปุ๊บเกือบเดือดเลยแหละเพราะว่าทุเรียนเราใส่ทีหลังตัวเนี้ย
ใส่ ครับ
แล้วก็คนห้ามพักมือเลยนะจ๊ะช่วงนี้ช่วงสำคัญค่ะขั้นตอนเนี้ยถ้าใครทำตรงนี้ไม่ได้ก็คือเรียบร้อยแช่ยังไงก็เป็นน้ำทั้งวันทั้งคืน
ครับ
อืม
สำคัญเลยเนี่ย
สำคัญตรงนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวพอมันละลายนะจะดูน้ำมันแตกต่างกันเลยนะกับตอนที่ผงวุ้นไม่ละลายนะอันนี้สีมันจะแบบไม่ค่อยใสนะคะลูกค้าอืมอันนี้คือผงวุ้นยังไม่ละลาย
ยัง
เนี่ยคือจะเกาะตัวอย่างนี้เลยจะเกาะกันเป็นกลุ่มเลยถ้าไปก็ไปเป็นแก๊งอะก็คนเรื่อยๆห้ามพักมือนะจ๊ะห้ามพักเลยช่วงนี้สำคัญที่สุดร้อนก็ต้องทนนะลูกค้าถ้าคุณร้อนคุณก็เบาแก๊ส
ยังไม่ได้ ตอนนี้คือไฟกลางเลยใช่ไหมฮะ
ไฟกลางค่ะ
อืมไม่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 แรงนะ
นี่โอ้เนี่ยเราดูตรงข้างหม้อผงวุ้นมันก็จะไปเกาะอยู่ตรงข้างหม้อเป็นเม็ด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 เพราะว่ามันยังไม่ละลาย
ถ้าสังเกตเห็นนะครับมันจะ
ใช่มันจะสังเกตเห็นเลย
อ่ามันจะเห็นเลยนะ
มันจะเห็นเลยนะ
ว่ามี
คือประสบการณ์มันจะสอนเราไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ
นี่
มันมันไม่มีใครทำเป็นตั้งแต่เกิดมาเราต้องเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียนรู้ถ้าเราอยากอยู่รอดนะยุคนี้ต้องเรียนรู้
เราไอ้วุ้นเนี่ยทำครั้งแรกเนี่ยทำได้ได้เลยไหมฮะ
ครั้งแรกหนูจะบอกให้หนูเททิ้งร้อยกว่าถ้วยเลย
เททิ้งเลยเหรอ
ช่วงนั้นนะโควิดมาใหม่ๆนะแล้วก็ช่วงนั้นจะทุลักทุเลมากตกงานด้วย ออกจากงานอะแล้วก็มาขายของแล้วก็ทำวุ้นไปอะแล้วแล้วทำไม่เป็นพูดง่ายๆคือตอนแรกเราไม่มีประสบการณ์ไงอ่ะพอหนูเห็นน้ำเดือดปุ๊บหนูเอามะพร้าวใส่ตอนแรกหนูทำวุ้นกะทิ หนูเอามะพร้าวใส่หนูเอากะทิใส่หนูปิดแก๊สเลยหนูนึกว่ามันเดือดแล้วแล้วทีนี้ผงวุ้นมันไม่ละลาย คือตอนแรกเรานึกว่าเราเก่งไงเราไม่ได้ไปดู YouTube เสร็จปุ๊บหนูตั้งไว้คืนนึง มาตอนเช้ามันก็เป็นน้ำหลงเหลงเลยแบบมันไม่เป็นวุ้นอะ หนูก็เลยไปทิ้งหมดเลยแล้วก็ไปดูแบบไปดูขั้นตอนใหม่ก็ลองทำอีกทีนึงคือถ้าเราได้ทำอ่ะ เราขาดทุนอ่ะไม่เป็นไรถือว่าเสมอตัวแต่ถ้าเราทำได้เมื่อไหร่กำไรล้วนๆขาดทุนอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาลองเถอะ ยังไงมันก็ขาดทุนมันก็ขาดทุนไปเถอะ
ลองผิดลองถูก
ลองผิดลองถูกค่ะ ใกล้แล้วพี่ตุ๊กใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ข้างๆหม้อพี่ตุ๊กเห็นข้างๆหม้อไหม
อ่า
อ่ามันเริ่มจะแบบว่าไม่มีเม็ดแล้ว
อ่าเริ่มหายแล้วฮะ
มันจะเริ่มหายไปหมดแล้วข้างหม้อมันไม่เหมือนตอนแรก
แล้วก็น้ำก็จะเริ่มใส
ใช่น้ำมันก็จะใสขึ้น น้ำมันจะใสขึ้นแล้วนะ ให้น้ำมันเดือดก่อน อืม เดี๋ยวให้มันเดือดแล้วเราใส่น้ำตาลเลยนะพี่ตุ๊ก อันนี้คือผงวุ้นละลายแล้วนะพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กดูน้ำมันจะใสกว่าเดิมเนี่ยน้ำมันจะใสไม่เหมือนตอนแรกแล้วนะเนี่ย
ครับใส่แล้ว
แล้วทีนี้เราใส่น้ำตาลเลยนะเพราะว่านี่มันเป็นวุ้นทุเรียน
ครับผม
เราต้องใส่น้ำตาลก่อน น้ำตาลเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ถ้าคนไหนไม่ชอบหวานก็
สองกิโลเหมือนเดิม
สองกิโลแต่ถ้าคนไหนหวานมากก็ใส่เอาเองเลยค่ะ
ตามใจเขา ครับ
คืออันนี้ปรุงรสตามใจชอบ บางคนชอบกินหวานก็ใส่ไปสองกิโลครึ่ง
แต่สูตรที่ร้านนี่สองกิโลนะ
แต่สูตรที่ร้านนี่คือสองกิโล มันไม่หวานมาก
หม้ออ่าลืมบอกไปนะหม้อเบอร์สาม
สามหกค่ะ เบอร์สามหกน้ำถ้ากะไม่ถูกก็ประมาณสิบสองลิตรค่ะ
สิบสองลิตรใช่ไหม
สิบสองลิตรเพราะว่า ตอนแรกพี่ตุ๊กเห็นไหมน้ำมันน้อย
อ่า
พอเราใส่น้ำตาล
เพิ่มแล้ว
เพิ่มน้ำมันจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลมันละลายพอเราใส่ทุเรียนลงไปมันก็จะเต็มหม้อเลย
พอดีเลยนะ
มันจะพอดีเลย แต่ถ้ากะไม่ถูกก็ขวดน้ำในเซเว่นอ่ะขวดละหกหกลิตรก็ใส่ไปสองขวดก็สิบสองลิตร น้ำมันใสไหมพี่ตุ๊ก
ใส่แล้วฮะ
นี่นี่ก็คือได้แล้วนะ น้ำจะแตกต่างกับตอนแรกเลย
น้ำตาลละลายหมดแล้วตอนนี้
น้ำตาลละลายหมดแล้วน้ำก็จะใส อ่าเดี๋ยวทีนี้เราจะใส่ทุเรียนแล้วนะ วุ้นทุเรียนนี้คือครั้งแรกนะ
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกจ้ะ
อันนี้ทุเรียนนี่เราใช้เท่าไหร่ครับ
อันนี้กิโลหนึ่งค่ะ
หนึ่งกิโลเหรอ
หนึ่งกิโลเลยเมื่อคืนชั่งมาแล้ว
อ่าหมอนทองนะฮะ
หมอนทองค่ะ
หมอนทองหั่นมาแล้วนะ
อุ้ยดูน้ำมัน
อันนี้ขายสิบบาทได้เหรอ
สิบบาทนี้ลองดูมันจะได้เท่าไหร่ แต่หนูว่าทำกินเถอะ
ครับ
คือเราทำกินเถอะแบบเราอยากกินอะไรแบบว่า หวานนิดๆหอมหน่อยๆอย่างเงี้ย
ไปขายน่าจะยี่สิบบาทได้
ขายต้องยี่สิบพี่แต่อย่าขายสิบบาทนะ ขายสิบบาทหนูว่าน่าจะเสมอตัว
เออถูก
คือจะไม่ได้กำไรหรอก น่าจะเสมอตัวใส่ทุเรียนลงไปหนึ่งกิโลกรัม
ครับ ทุเรียนหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลใส่เข้าไปเลยนะคะ
ใส่เข้าไปเลย
โทษนะพี่ตุ๊กปุ๊บปุ๊บโอเค อุ้ยหอมอ่ะ
เฮ้ย ใส่ทุเรียนเข้าไปแล้ว
ใส่แล้วเดี๋ยวมันจะดันตัวมันขึ้นมาเองทุกอย่างอ่ะถ้าเราใส่ลงไปมันจะดันตัวมันขึ้นมาเอง
ครับ
เราปิดแก๊สเลยนะ
อ่าปิดแก๊ส
คือเราอยู่นานไม่ได้นะ
ครับ
ทุเรียนมันจะละลายหมด ปิดแก๊สเรียบร้อย
ครับ
มันจะดันตัวมันขึ้นมาแล้ว
อันนี้ทุเรียนสุกนะฮะคุณผู้ชม
สุกจ้ะ เราต้องหั่นสุกแล้วเข้าฟิต
อ๋อต้องเข้าฟิตด้วย
ใช่มันจะไม่เละเนี่ยพอใส่ลงไปสวยไหมพี่ตุ๊ก
ครับ
โอ้โห หอมด้วยอ่ะ
ปิดแก๊สเลยตรงนี้
ปิดแก๊สเรียบร้อยจ้ะ
สามารถ
กรอกเข้าถ้วยเลย
ใส่กรอกถ้วยได้เลย
จ้ะ หอมด้วยอ่ะ
นี่เลยคุณผู้ชม
อันนี้ หนูว่าใส่ถ้วยละชิ้นพอไหมพี่ตุ๊กว่า
ก็ผมก็ว่านะเพราะว่า
หนูว่านะ
ทุเรียนแพงครับ
ทุเรียนมันแพง แต่นี่คือเราหนักทำกินเองนะคะเรา
อ่าครับผม
คืนนี้เราจะทำแจกกันนะคะ
อ่า
เราไม่ได้ทำขายเพราะหนูว่าทำขายน่าจะไม่รอดอ่ะ
ครับ ต้องยี่สิบครับ
มันต้อง ต้องยี่สิบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าตักได้กี่แก้ว
ใช่ค่ะ
ต้องคำนวณดูนะ ว่าได้หรือเปล่านะ
แม่ค้าก็เป็นคนมือหนักซะด้วย
<laughs>
มันจะได้ถึงห้าสิบแก้วไหมล่ะเนี่ยพี่ตุ๊ก
ก็นั่นนะดิ <laughs> ก็ลองตักดูครับ
อืม
อร่อยป่ะเป็นเป็นทุเรียนเนี่ยเป็นไง ต้องลองพี่ตุ๊ก
เนี่ย มันต้องลอง
ต้องต้องลองต้องลองครับผมต้องลองฮะ
เอาไปแช่ตู้เย็นดิ
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวไป
พี่ยาว่าผ่านนะไหนดมดูดิ
ครับ
หอม
เฮ้ย
ชากังราวนะครับสูตรอยู่กับ
อ่า
เฮ้ย
ชากังราวนะครับ
เป็นไง
ใครสนใจก็มาดูได้นะ
ก็กำลังคุยกับพี่ตุ๊กว่าทำขายน่าจะไม่ได้พี่ยา
อ่า
พี่ตุ๊กทำไมจะไม่ได้
ได้แต่ว่าขายสิบบาทไม่ได้พี่
ขายสิบบาทไม่ได้
ขายได้ทุเรียนเจมดเขาให้มาฟรี
ขายได้ใช่ไหม อ๋อ
ไม่แต่นี้เราจะทำกินกันก่อนไงที่เราทำเสร็จแล้วแจกกันเลย
ได้ดิทุเรียนเขาคิดแค่โลละร้อยห้าสิบนะ
โหถ้าร้อยห้าสิบทำได้เลย
อ่าถ้าร้อยสิบทำได้แต่ว่าถ้าสี่ห้าร้อยนี่ไม่ได้
โหทำได้เลย สี่ห้าร้อยไม่ไหว
ไม่ไหว
อืม อย่าโทษนะลูกค้าเนี่ยเพราะว่าเป็นคนมือหนัก
อ่าครับ
ตักของแต่ละอย่างเป็นคนมือหนัก
ดูที่นะฮะ
จ้า
ให้เยอะจริงๆเหรอ
คือถ้าถ้าตีใครก็หลังแบบว่าหลังห้อยไปเลยอะเพราะว่ามือหนัก
มือหนักนะ
จ้ามือหนักจริงๆอ๋ออันนี้ยังยังไม่ได้ขายจ้ะพอดีนี่เป็นวุ้นทุเรียนจ้ะ
นี่ขายไงคะ
วุ้นทุเรียนนะ
กำลังสอนสูตรอยู่จ้ะแม่แต่วุ้นลำไยกับวุ้นมะพร้าวขายแล้วอยู่ตรงร้านน้ำ
อ๋อ อ๋อที่เป็นวุ้น
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วทำเอาไปไหนคะ
ค่ะเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวให้มันเซ็ตตัวก่อนค่ะเดี๋ยวน่าจะขายแหละ แต่ ต่อนะพี่ตุ๊ก อุ้ยหอมนะพี่ตุ๊ก
กลิ่นหอมโชยมาเลยนะอยู่ไกลๆครับ
เนาะ เนี่ยร้องเพลงนี้ได้เลยนะพอได้กลิ่นทุเรียนอะ
เพลงอะไร
เงียบลมช่วยมากเลยนะสุดยอดเลยเข้ากันเลยหนูจะบอกให้
เออใช่ใช่ใช่
นะ อืม ต้องตักร้อนๆนะลูกค้า
อ่าอย่าปล่อยให้เย็นนะ
คืออย่าปล่อยให้เย็นพูดง่ายๆอย่าปล่อยให้เย็น
เต็มหม้อเลยนะ
ถ้าอันเนี้ยมันจะมีมันจะมีทำได้สองวิธีนะพี่ตุ๊กมันจะมีตักถาดสี่เหลี่ยมอ่ะ
อ่าเทเลย
อ่าเราเทใส่ถาดแล้วก็ตัด
อ่า
ชิ้นละสี่เหลี่ยมอ่ะสิบบาทก็ได้นั่นก็ง่าย
อ่า ครับ
คือมันจะประหยัดต้นทุนตรงนี้ไปด้วยแล้วก็มันจะทำง่ายกว่า
อ่า ครับ
เราไม่ต้องมายืนกรอกไง
ใส่ถ้วยเนี่ยมันเป็นแบบเรียกอะไรฮะแพ็กเกจ
ใช่มันจะมัน
ที่แบบว่ามันทำให้มันดูสวยงามนะ
หนึ่งมันจะสวยงามแล้วสองมันสะอาด
อ่า
คือเราไม่ต้องกลัวฝุ่นมันจะเกาะ
ครับ
แต่ถ้าเราไปใส่ถาดอย่างนั้นเราต้องหาอะไรมาปิด
ครับ
มันดูแลยาก
แต่ว่าไอการที่ว่าเรามาใส่ถ้วยเนี่ยมันมันคือการเพิ่มต้นทุนหรือเปล่า
ก็เพิ่มต้นต้นทุนเหมือนกัน
เพราะว่าถ้วยถ้วยนี้ตกใบเท่าไหร่ฮะ
อ่าแถวหนึ่งมันเจ็ดสิบห้าบาทก็ห้าสิบถ้วย ห้าสิบใบ
เจ็ดออนเหรอ
เจ็ดออนค่ะเนี่ยเนี่ยเป็นแพ็คอย่างเงี้ยพี่ตุ๊ก
อ่า
เนี่ยเซตอย่างเงี้ยแต่ตลาดไทยเจ็ดสิบห้าบาท
อ๋อมา
แต่ที่อื่นหนูว่ามันต้องแพงกว่านี้เกือบร้อยแต่ตอนที่หนูอยู่ดินแดงมันแปดห้าแต่ตรงเนี้ยเจ็ดสิบห้า
อ่าครับ ครับ
ก็คือทั้งเซตอย่างนี้เลยนะคะ
ครับ
ก็คือเจ็ดสิบห้าบาท
ห้าบาท
แต่ที่อื่นหนูไม่แน่ใจเพราะว่าเกือบเหยียบร้อยแหละ
ครับ
บางทีก็แปดห้า
อันนี้มันหนึ่งร้อยใช่ไหมฮะหนึ่งร้อยถ้วยใช่ไหม
อ่า
ถึงไหม
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบถ้วย
ห้าสิบถ้วยพี่ตุ๊กห้าสิบถ้วยก็คือเจ็ดสิบห้าบาท
ครับ
สองแถวก็เท่ากับร้อยหนึ่งอ่ะ
โอ้สองแถวร้อยนะต้องไป
จ้ะ
คำนวณต้นทุนดูนะ
ทำอะไรก็ทุกอย่างอ่ะ
ต้องค่าถ้วยด้วยนะแก๊สเกิร์อะไรด้วยนะครับ
คือ เราจะทำอะไรขายลูกค้าต้องไปคำนวณต้นทุนก่อน
อืม
ถ้าเราต้นทุนมาสมมติว่าเนี่ยหนูทำหม้อเนี้ยถ้าต้นทุนมันมาอ่ะเจ็ดร้อยแล้ว
อ่า
หนูขายสิบบาทไม่ได้นะพี่ตุ๊กเพราะหนึ่งค่าถุง
ครับ
สองค่าแก๊ส
ครับ
เราเวลาเราทำอะไรขายเราต้องคิดค่าแรงเราด้วย ขั้นต่ำเราต้องเอาค่าแรงขั้นต่ำเราไว้ก่อน
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เอาค่าแรงเราไว้เหมือนกับเราเหนื่อยฟรี
ใช่
เหมือนถ้าเราไปทำงานที่อื่นเราก็ต้องได้ค่าแรงอยู่แล้ว
ใช่
เราต้องคำนวณทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันหอมนะเนี่ย
หอมมากหอมมาก
โอ้สิบบาทนี่ถ้าทำนี่หนูว่า มันทำได้เหรอพี่ตุ๊ก ถ้าลำไยถ้าทุเรียนโลร้อยห้าสิบมันก็ทำได้นะพี่ตุ๊ก เพราะว่าถ้าร้อยห้าสิบนี่ต้นทุนเท่ากับลำไยเลยนะ
ครับ
ก็คือสี่ร้อยห้าสิบอะ
ครับ
ตีว่าห้าร้อยนะกำไรก็ห้าร้อยแล้วหนูทำทุกวันเลยนะ
เจเจมดถ้าเห็นคลิปนี้ก็ขายโลร้อยห้าสิบนะ
ขายโลร้อยห้าสิบนี่หนูทำทุกวันเลยนะเจมด
ครับผม
คือหนูไม่หยุดเลยนะเผลอๆหนูจะทำแต่วุ้น ทุเรียนด้วยนะเนี่ย
ครับ
โอ้โหมันเยอะไปไหมพี่ตุ๊ก
ไม่เคยมีใครมีใครทำนะวุ้นทุเรียนเนี่ย
ใช่วุ้นทุเรียนครั้งแรก
นี่ครั้งแรกครั้งแรก เดี๋ยวต้องรอให้เย็นก่อนลองชิมดูมันจะเป็นยังไง
อืม แล้วตักเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะดูในหม้อดิ
ครับ
ยิ่งตักยิ่งแบบลอยตัวขึ้นมา
เดี๋ยวดูในหม้อไม่ได้กี่ถ้วยครับ
โอ้โห
อืมหอมมากเลย
หอมครับ
หอมทุเรียน
กินนะฮะ มันเกินราคาพี่ยาได้กินแล้วเนี่ย
สิบบาทแย่งกันตายเลย
อ่า
เฮ้ย
สิบบาทแย่งกันตายเลย
บอกเจ๊มดว่าเอาทุเรียนนะมาส่งเรานะ
นี่ถ้าถ้าเจ๊มดส่ง
ไม่ใช่เขาทำ
อ่าครับ
เหมือนพี่ยาบอกว่าโลเท่าไหร่นะเมื่อกี้
โลร้อยห้าสิบ
โอ้ยหนูทำทุกวันเลย
แต่พี่ยาไปต่อให้โลละร้อย
อ่า
ฮะ
หอม
วุ้นทุเรียนหมอนทอง
เออดีอ่ะดีอ่ะ นี่ อืม ดีมาก
เป็นไงฮะมันมีความหอมความไอ้นี่ไหม
ก็คือเราใช้ทุเรียนแท้ไง
อ่าครับ
เราไม่ใช้กลิ่น เราใช้ทุเรียนแท้ๆทำเนี่ย มันก็คือกินแล้วมันชื่นใจไงพี่ตุ๊ก
ครับ
อืม อืม
อ่า นี่ลองชิมดูเป็นไงนะ อืม มีความหอม อันนี้นุ่มละมุนลิ้นเลยครับอร่อยอร่อย หวานกำลังดี ถ้าทุเรียนถูกก็สามารถขายได้สิบบาทแต่ทุเรียนแพงขายไม่ได้สิบบาท
ขายได้ ขายไม่ได้ยังทำกิน
ไม่ได้